ครับเพจโกงข้อสอบนิติรามนะครับผมมาแถมให้ในส่วนของการสาบสูญนะครับเพราะการสาบสูญบางครั้งก็ออกเรื่องเกี่ยวกับข้อสอบบรรยายไม่ใช่ข้อสอบตุ๊กตาเหมือนกันนั้นมาดูกันเลยว่าเคยออกข้อสอบแบบไหนไปนะครับ เคยออกข้อสอบอย่างนี้ครับว่าบุคคลย่อมถึงแก่ความตายนะครับให้ถือว่าถึงแก่ความตายในกรณีใดบ้างนะครับให้อธิบายโดยละเอียดพร้อมยกตัวอย่างประกอบอันนี้เนี่ยก็จะเป็นในสิ่งที่ผมได้อธิบายไปใน part ที่หนึ่งนะครับแต่ผมจะมาบอกว่าถ้าเขาถามอย่างนี้เนี่ยเวลาตอบบรรยายเนี่ยเราจะต้องตอบยังไงเพื่อให้ได้คะแนนดีๆนะครับต้องเริ่มตั้งแต่ว่าตามกฎหมายเนี่ยบุคคลย่อมถึงแก่ความตายเนี่ยมีได้สองกรณีนะครับหนึ่งคือการตายตามธรรมดานะครับและสองก็คือการถูกศาลสั่งให้เป็นบุคคลสาบสูญซึ่งเป็นการตายตามผลแห่งกฎหมายนะครับซึ่งผมได้อธิบายไปแล้วนะครับการตายตามธรรมดาเนี่ยหลักๆก็คือการที่บุคคลเนี่ยนะฮะหมดลมหายใจและหัวใจหยุดเต้นนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ย ทางการแพทย์ก็เอาที่ว่าเมื่อแกนสมองตายนะครับเช่นบางคนเนี่ยแกนสมองตายแล้วเขาบริจาคดวงตาบริจาคไตบริจาคหัวใจบริจาคอวัยวะเนี่ยตามกฎหมายปัจจุบันนะฮะทางการแพทย์ก็ถือว่าบุคคลนั้นเนี่ยถ้าแกนสมองตายแล้วก็ถึงแก่ความตายแล้วก็สามารถที่จะอะไรฮะเอาอวัยวะที่ยังสามารถใช้การได้เนี่ยไปบริจาคให้คนอื่นได้อยู่นะครับ กับอีกอันนึงก็จะเป็นการตายนะครับโดยผลแห่งกฎหมายคือการถูกศาลสั่งให้เป็นบุคคลสาบสูญตามมาตราหกสิบเอ็ดนะครับก็จะเป็นตามเกณฑ์ที่ผมได้เล่าไปนะครับคือมีการจากภูมิลำเนาและแหล่งที่อยู่นะครับและไม่มีใครรู้แน่ชัดว่ายังมีชีวิตอยู่หรือไม่นะครับเมื่อมีผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหรือพนักงานอัยการร้องขอนะครับศาลจะสามารถที่จะสั่งนะครับให้เป็นบุคคลสาบสูญได้นะครับแล้วถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ศาลให้สั่งให้เป็นบุคคลสาบสูญบุคคลนั้นก็จะถึงแก่ความตายนะครับคือสิ้นสภาพบุคคลนะครับทีนี้มันจะแบ่งเป็นสองกรณีคือถ้าเป็นกรณีสาบสูญธรรมดาเนี่ยนะครับก็จะใช้เวลาติดต่อกันคือห้าปีนะครับตัวอย่างเราก็ต้องยกตัวอย่างไปนะครับอันนี้ผมไม่ไม่พูดเพิ่มแล้วกันเพราะว่ายกตัวอย่างในส่วนของข้อสอบใน part ที่สองไปแล้วนะครับทีนี้การเป็นสาบบุคคลสาบสูญกรณีพิเศษเนี่ยก็จะใช้หลักเกณฑ์ตามสามข้อสักครู่นี้นะครับคือ จากไปอย่างแหล่งที่อยู่นะครับไม่มีใครทราบไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไรนะครับแต่ลดระยะเวลาลงมาเหลือแค่สองปีนะครับโดยที่เป็นในกรณีสามกรณีหลักๆหนึ่งคือการรบการสงครามนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นนายแดงรับราชการทหารถูกส่งไปชายแดนนะครับสูญหายไปจากการรบติดต่อกันสองปีเป็นต้นนะครับหรือในกรณีที่ยานพาหนะนะครับของบุคคลที่เดินทางไปนั้นอับปางถูกทำลายสูญหายนะครับยกตัวอย่างไปนะครับตามนี้นายแดงนะครับนายแดงอีกแล้วนะ เดินทางท่องเที่ยวเรือนะครับเรือเนี่ยถูกพายุพัดจนอับปาง นายแดงสูญหายไปจากการอับปางของเรือนั้น อันนี้ก็ สอง ปีนะครับหรือเหตุอันตรายแก่ชีวิตอื่นๆนะครับ อย่างที่ผมยกตัวอย่างไป แผ่นดินไหวก็ตามสึนามิก็ตาม น้ำป่าไหลหลากก็ตามนะครับ ตัวนี้ก็ใช้เวลาที่ สอง ปี ถ้าเรายกตัวอย่างตามนี้ได้ครบถ้วนทั้งหมด ก็น่าที่จะเก็บคะแนนได้อย่างง่ายดายนะครับเนาะฝากไว้สำหรับเพจโกงข้อสอบนิติรามนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันในหลักกฎหมายเอกชนในข้อต่อไปกันเลยครับ วันนี้ขอขอบคุณและก็สวัสดีครับ